มึงคือบ่เข้าบ้านมากันหยัง มานั่งโตโกหยังอยู่นี่ ไปหาพ่อมึงแหม หมู่อยู่ไส เอ้า คือเศร้าแท้ เอ้า คือเศร้า เอ้า คือหงอยแท้ หมู่มึงอยู่ไส เหงา หมู่มึงอยู่ไส มึงคือบ่นอน มึงนอนอยู่ไสนี่ มึงนอนนำยายหรือนอนนำแม่ หรือนอนนำผู้ใด มึงคือมานั่งอยู่หม่องนี้ มึงบ่มีหม่องนอนติ เอ้า มึงบ่ได้นอนคอกบ่ หันไปคอกดู ผู้ใดนอนคอก เอ้า คอกคือเปิด เอ้า พ่อมึงอยู่ไส แม่มึงอยู่ไส เอ้า มึงคือมาขอนอนนำ มันเปิดบ่ได้ เอ้า บักนี้แหม มึงสินอนจั่งใด มึงนอนนำกูบ่ได้ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เอ้า ย่างลงมากินน้ำทางล่าง มาเห็นมันนั่งตดหมดอยู่ บ่รู้ว่ายายเอามันนอนใด คือบ่ไปนอนคอกนำหมู่ หมู่มึงอยู่ไส ถามก็บ่ตอบ แล้วเป็นหยัง เออ ก็บ่ตอบ มันเป็นหมาเนาะ ลืม เอ้า สิจั่งใดบัดนี้ ไปนอน สิมานั่งจั่งซี้บ่ได้ บ่ได้ ไปนอน มันค่ำอยู่ อย่ามา ยายสิตื่น ยายสิตื่น ไปนอน ไป มื้อนี้มึงบ่ได้นอนในบ้าน ไปหาหมู่พุ้น เดี๋ยวหมู่อยู่ทางในวะ ไป ไปนอนไป เอ้า มึงคือเดียวดายวะ มึงคือเหงา เอ้า หาหมู่บ่เห็นบ่ หรือจั่งใด กูสิซ่อยมึงจั่งใดบัดนี้ เขานอนไสเบิดบัดนี้ ไปนอน ไปหานอนพุ้น ไป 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 ไปแม่ ไปนอนเร็ว ไปนอน มันบ่มีผู้ใดเด้นี่ เอ้า มึงนอนไส เอ้า มึงนอนนี่บ่ นอนนี่บ่ หมู่อยู่ไส ถามมัน ห้องมันล็อก หมู่อยู่ในนี่บ่ หมู่อยู่ในนั้นบ่ เอาซั่นไปหาหมู่ บ่มีเด้ มานอนคอกมาซั่นมา มานอนคอกมา มาเร็วๆ มานอนคอก มานอนคอก อย่าเฮ็ดหน้างง กูก็งงนำมึง เร็วๆ อยากนอน มานอนคอก ไปนอนคอก เอ้า คอกบ่มี โอ้ ว่าแล้วมันคือบ่นอน มันบ่มีหมู่ เอ้า ยายมันลงมาไหน บ่มี เขาบ่อยู่ เขาบ่อยู่คอก เขาไปไส เอ้า มึงคือหลงบัดนี้ กูก็หลงบัดนี้ กูจิรู้บ่บัดนี้ว่าคืนนี้ยายมึงนอนใด ยายมึงนอนในห้องหรือใด เอ้า หมู่มึงเสียบัดนี้ เอ้า ไปเบิ่งทางในดูบัดนี้ มึงนอนไส มึงก็หลุดออกมาบัดนี้ ในห้องนี่บ่ ฮะ ห้องนี้ก็บ่มี เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ชิบหายแล้วมึงอะ อ้าว นี่ดิ พองมาเลย บักข้าวจ้าว มาเลย เอ้า อ้าว พอดีเลย ไป สูไปเล่นนำกันข้างนอกสองคน ไปนอนนอกบ้าน เอาบักเจ้ามาใส่ ไป ไป เออ พอดีเลย คุยกันละสูสองคนบัดนี้ กูไปนอนก่อนบัดนี้